สวัสดีครับท่านผู้ชมอรุณสวัสดิ์นะครับเช้าวันที่ 17 เดือนธันวาคม 2025 นะครับขณะนี้เวลา 5:57 น.นะครับผม เป็นอีกหนึ่งวันนะครับข้ามจากวันที่ 16 ถึงวันที่ 17 นะครับ ที่ เอาว่ากองทัพไทยแล้วก็ ประชาชนไทย ส่งกำลังใจให้กับ น้องๆทหารที่ชายแดนนะครับช่องอานม้าเรา สามารถ กองทัพไทยสามารถเขาเรียกว่าอะไรปักธงแล้วก็ ทวงคืนอธิปไตย ซึ่ง ตลอดระยะเวลาเกือบ 20 กว่าปีนะครับเขมรมาตีกินอยู่ตรงนั้น นานเลยครับสร้างอนุสาวรีย์ตาอมของฮุนมาเน็ต ตั้ง เป็นเสี้ยนหนามอยู่ตรงนั้นนานมาก เมื่อวานนี้ ทางกองทัพไทย เอารถ เข้าใจว่าเป็นรถเทรลเลอร์หรือรถเกรดอะไรประมาณนี้จัดการตรงนั้นราบเรียบแล้วครับหายวับไปกับตานะครับราบพนาศูนย์ไปเลยครับไอ้ตรง ตาอมนะฮะอนุสาวรีย์ตาอมนะครับ แล้วก็ กองทัพไทย ชักธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาและร้องเพลงพร้อมๆกันนะครับเพลงชาติไทยเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยครับนั่นคือหนึ่งเหตุการณ์นะครับในตามแนวชายแดน และอีกหนึ่งจุดนะครับต้องให้กำลังใจสุดๆเลยครับเนิน350นะครับ ดูตามแผนที่โอ้โหมันตีกินมาเยอะเลยครับตีกินมาเยอะเลยครับตั้งไล่ตั้งแต่ ตรงเอาว่าปราสาทตาควายครับตรงตีนปราสาทตาควายไปนะครับ เลยเนิน350ไปนะครับ มัน เข้ามาตีกินนานมากนะครับแล้วก็สร้างฐานสร้างคูเลตแน่นหนาถาวรนะครับ ฐานไทยมีเคสดำที่นี่2นะครับเมื่อคืนนี้ขอสดุดีวีรบุรุษ ของเราด้วยนะครับผมส่งกำลังใจให้ครับ ท่านคือวีรบุรุษนะครับกองทัพไทยแล้วก็รัฐบาลไทยจะดูแลผู้ที่อยู่ข้างหลังนะครับอย่างดีที่สุดนะครับ ขอสดุดีนะครับก็ขอให้ ทุกท่านทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ เอาดินแดนเราคืนมาให้ได้นะครับ เพื่อรักษาไว้ให้กับลูกหลาน ภายหน้าต่อไปนะครับ อีก100 ปีพันปี ชื่อของเหล่าทหาร จะคงอยู่ในใจของ ประเทศไทยและชนชาติไทยไปตลอดนะครับขอให้ทุกท่านทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ กลับมาสู่ EP หลักนะครับ EP หลักของเราก็คือไทยลีก1นะเมื่อวานเนี่ยมีแข่งนัดสุดท้ายของครึ่งฤดูกาลนี้ของนัดที่15นะครับอยู่1คู่นะครับ เข้าใจว่าเลื่อนมาจากวันอาทิตย์นี่แหละฮะเอามาเตะวันนี้หรือเขาลงไว้วันอังคารอยู่แล้วไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ จบไปเรียบร้อยแล้วระยองนะครับระยอง FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ราชบุรีนะครับโอ้โค้ชโย่งเก่งครับทำทีมราชบุรีเอาชนะระยองไปได้4-2นะครับเมื่อวานนี้ ทำให้ตารางอันดับตารางคะแนนของราชบุรีขึ้นเป็นรองจ่าฝูงทันทีเลยครับ ราชบุรีณขณะนี้นะแข่ง14ชนะ9เสมอ2แพ้3นะมีอยู่29คะแนนนะครับ ตามหลัง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่เยอะเลยครับ ก็ต้องปล่อยบุรีรัมย์ไปเพราะว่าเก่งจริงๆครับบุรีรัมย์เมื่อวานนี้เสริมทัพกองหน้า จากกาหน้ามาอีก1คนนะครับโอ้ ก็ แอดมินว่า <laughs> ท่านเดวิด สุดยอดเลยครับโอ้ ก็ดีใจกับ แฟนบอลบุรีรัมย์ด้วยนะครับ FC บุรีรัมย์ด้วยนะครับสมัยแอดมินเป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะครับเอาชนะทีมไหนก็ได้ยกเว้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับณขณะนั้นโอ้บุรีรัมย์เก่งจริงๆนะครับ พอตอนแก่นะครับ ก็พาลูกชายไปตอนนั้นประมาณ 8-9 ปี 10 ปีแล้วแหละพาลูกชายไปคัดที่พัทยายูไนเต็ดบ้างตอนนั้น ที่พัทยา ก็ไปเจอ อดีตเพื่อนเก่าว่างั้นนะครับเคยฟาดแข่งกัน ตอนเยาวชนนะครับ จำชื่อไม่ได้ครับเป็นโค้ชอยู่พัทยาณตอนนั้น ก็ มันยิ้มให้กันโดยอัตโนมัติเลย <laughs> แอดมินจำชื่อไม่ได้จริงๆเขาเล่นศูนย์หน้าแอดมินเล่นกองหลังนะครับก็เจอกันนะครับก็เตะแข้งเตะขากันแล้วก็จับไม้จับมือกันอะไรประมาณนี้นะตอนเป็นเยาวชนนะครับ ไปเจอกันก็ทักทายกันโดยอัตโนมัติเลย แต่สุดท้ายก็จำแกไม่ได้ <laughs> อ่ะ นัดต่อไปนะครับ จะเป็นการแข่งขันนัดตกค้างนะครับนัดตกค้างที่แอดมินเล่าเกริ่นไปตลอดก็คือสุโขทัย FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตรงกับวันพุธที่ 24 นะครับในอาทิตย์หน้านะครับอีก 7 วันนะครับ สุโขทัยกับบุรีรัมย์นัดนั้นน่ะ ต้องให้บุรีรัมย์ไปแข่ง ACL แล้วหลีกทางให้บุรีรัมย์ไปแข่ง ACL ที่ออสเตรเลียนะครับถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะครับนัดนั้น ก็เลยเลื่อนมาวันนี้นะครับ ก็ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับจัดโปรแกรมได้ลงตัวดีเลื่อนแค่นัดเดียวก็ถือว่าโอเคครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงนี้แหละช่วงอาเซียนคัพเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเลยโอ้บุรีรัมย์ตกค้างหลายนัดเลยครับมันส่งผลถึงว่า ไทยลีกจัดโปรแกรมไม่ดีนะครับมาปีนี้โอเคดีมากเลยครับดีมากเลยแค่นัดเดียวถือว่า พอไป เขาเรียกว่าอะไร FC ทีมต่างๆจะได้คิดตามแค่นัดเดียวเองอะไรประมาณนี้ คู่ที่2นะครับ BG ปทุมเช่นกันนะครับ BG ปทุมในวันนั้นไปแข่ง ACL2 นะครับ ที่เกาหลีใต้นะครับต้องเลื่อนให้แมตช์นี้ไป วันนี้นะครับ BG ปทุมวันพุธที่ 24 BG ปทุมจะพบกับพลังการ FC นะครับ ที่ True BG นะครับ โค้ชอิชิเนี่ยในผลงานในไทยลีกยังไม่แพ้นะครับเก็บได้ 11 แต้มจาก 5 นัดมั้ง นัดล่าสุดก็เอาชนะ กิเลนพยองมาอย่างท่วมท้นครับ3-0ที่ทันเดอร์โดมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ชนะนครราชสีมา FC 1-0นะครับ ก็อีกนัดหนึ่งชนะ ฉลามชลนะครับ3-2เป็นนัดแรกที่อิชิเข้ามาคุมนะครับแล้วก็เสมอมา2นัดนะครับเสมอระยองแล้วก็เสมอ อะไรอะจำไม่ได้ ทำให้อิชิทำสถิติ11แต้มยังไม่แพ้เลยว่างั้นเถอะแต่ว่าตกรอบ ACL แล้วครับแล้วก็ไปแพ้ช้อปปี้ขับมา1นัดแล้วอะไรประมาณนี้ ดังนั้น อิชิคงทำสถิติต่อไปนะครับอย่าแพ้นะครับอิชิ แอดมินแอบเชียร์อยู่นะครับแต่ว่าชนะที่ทันเดอร์โดมชนะมากไปหน่อย <laughs> ก็พอเข้าใจได้ครับที่กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย ยังปรับปรุงทีมอยู่อะไรประมาณนี้อ๋อโทษนะครับ BG ปทุมเนี่ยเปิดทูสเตเดียมเอาถล่มเมืองทองยูไนเต็ดไป3-0นะไม่ใช่ที่ทันเดอร์โดมนะครับเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนกันแล้วกันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับณขณะนี้แข่ง14ชนะ12เสมอ1แพ้1มีอยู่37คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงเลย นำอยู่8แต้มนะครับนำราชบุรีอยู่8แต้มนะครับช่องว่างระหว่าง ที่1และที่2นะครับราชบุรีเนี่ยหลังจากชนะเมื่อวานเนี่ยมี29แต้มนะครับแข่ง14ชนะ9เสมอ2แพ้3นะครับอยู่ รองจ่าฝูงนะครับที่2ส่วนที่3เป็นการท่าเรือนะครับ แข่ง15ชนะ8เสมอ3แพ้4นะมีอยู่27แต้มนะครับโค้ชกาม่านะครับนัดที่แล้วเนี่ย ไปแพ้บุรีรัมย์ซัด0-1น่าเสียดายนะครับหากชนะได้เนี่ยจะมันมากกว่านี้นะครับแบงคอกทรูแบงคอกนะครับ แข่ง15ชนะ7เสมอ5แพ้3มีอยู่26แต้มนะนัดที่แล้วเนี่ยไปพลิกล็อกแพ้ให้กับ อยุธยายูไนเต็ด3-1นะครับ ซึ่งเป็นนัดแรกของอยุธยาครับที่ชนะในบ้านได้นะครับมาชนะแบงคอกนี่เองนะครับ ก็ต้องไปไล่เรียงไทม์ไลน์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโค้ชแบน วางแผนหรือว่า ไปพักนักเตะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็แต่มันก็มีแพ้มีชนะนะครับจะชนะบ่อยๆมันก็เซ็งนะครับนี่ไม่ได้แซะทางบุรีรัมย์นะครับคือบุรีรัมย์ เขาไปอีกก้าวหนึ่งแล้วซึ่งเตรียมทีมไป ACL เพื่อการเข้ารอบอะไรประมาณนี้นะครับ BG ปทุมนะครับหลังจากเก็บ3แต้มได้นัดที่แล้วก็แข่ง14ชนะ7เสมอ4แพ้3นะมี25แต้มนะครับ นัดที่เหลือก็จะเดี๋ยวไปฟาดแข่งกับพลังการในวันที่24นะครับส่วนระยองนะครับเมื่อวานนี้แพ้ไปนะครับ ก็มีอยู่21แต้มในครองอันดับ6ต่อไปนะครับ แข่ง15ชนะ5เสมอ6แพ้4นะครับ21แต้มเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแข่ง14ชนะ4เสมอ7แพ้3นะครับมี19แต้มนะครับเชียงรายยูไนเต็ด นัดที่แล้วก็เสมอกับลำพูนในศึกล้านนานะครับดาร์บี้แมตช์ล้านนา <coughs> มา1-1 อันดับที่8คือสุโขทัย FC นะครับแข่ง14ชนะ4เสมอ6แพ้4มีอยู่18แต้มนะครับ เดี๋ยวนัดที่15เนี่ยวันที่24เนี่ยฟาดแข่งกับบุรีรัมย์นะครับ เชียงรายมี1แมตช์นะครับที่ยังต้องฟาดแข่งกับ ในนัดตกค้างอยู่นัดนั้นเจอกับสุโขทัยโทษทีนัดนั้น เจอใครวะ เชียงรายมันเยือนราชบุรีครับราชบุรี ยังต้องพักมั้งราชบุรี เพราะว่า น่าจะเอามาลงตรงนี้เลยไม่เห็นนะครับน่าจะเป็นวันที่1หรือปีหน้านะครับในแมตช์ตกค้างน่าจะ <coughs> วันที่1เดือนที่1นะครับวันที่4นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแอดมินไม่ได้เอามาลงนะครับเดี๋ยวผ่านวันที่24ก่อนเดี๋ยวแอดมินเอามาลง ยังไงก็ต้อง เอาให้จบในช่วงพักเล็กแรกนี่แหละฮะไม่งั้นมันจะแมตช์ตกค้างมันจะเยอะนะครับไม่ใช่ว่า เหมือนฤดูกาลที่แล้วได้แชมป์ไปแล้วยังมาฟาดแข้งที่เหลือกันอยู่อะไรประมาณนี้มันจะขาดรสชาติไป อันนี้ติงๆไว้นะครับก็ไปด้วยกันนะครับเพื่อพัฒนาบอลไทย อยุธยานะครับโชว์ฟอร์มสวยนะครับต้องอย่างเงี้ยนะครับอยู่อันดับที่9นะครับแข่ง15ชนะ4เสมอ6แพ้5นะมีอยู่18แต้มนะครับ ตามด้วยประจวบ FC นะครับโชว์ฟอร์ม พี่เตี้ยโชว์ฟอร์มเขาเรียกว่าอะไรเก็บ3แต้มไม่ได้เลยนะครับใน5แมตช์นะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับนี่คือแอดมิน เป็น FC ส่วนตัวของพี่เตี้ยมายาวนานนะครับตั้งแต่ เยาวชน ที่สนามศุภนะครับก็มาเป็นโค้ชก็ติดตามเชียร์มาอยู่เรื่อยนะครับ ถ้ามี พี่เตี้ยอยู่โอแอดมินตามเชียร์เลยกับรังสิวุฒิชโลปธรรมนะครับนี่ก็คือนักเตะในดวงใจเลยครับซึ่งพี่เตี้ยนี่ เล่นกองกลางนะกองกลางตัวลุกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแข่ง15ชนะ4เสมอ6แพ้5นะครับมีอยู่18แต้มนะครับพีทีประจวบแล้วยังต้อง เดินทางอีกไกลเลยหวังว่าเลข2จะมานะครับพี่เตี้ยหวังว่าเลข2จะมา อุทัยธานีนะครับ แข่ง15ชนะ4เสมอ5แพ้6นะครับ อุทัยธานีมี17แต้มอยู่อันดับที่11นะครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยอุทัยธานี ถล่มพีทีประจวบของพี่เตี้ยไปเนี่ย4-0โอ้โห สุดสุดมันเลยครับนะโค้ช มิลอสจ็อกซิกนะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยครับ เรารู้ฝีไม้ลายมือของเขาเป็นอย่างดีนะโค้ชมิลอสเนี่ยตั้งแต่ทำภูเก็ต FC มาถึง เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็นี่แหละฮะ อุทัยธานี FC นะครับสุดๆเลยครับมาคุมเมืองทองนี้2คำลบมั้งแล้วก็อุทัยธานี2คำลบ นี่คือผลงานของมิลอสจ็อกซิกนะครับ17คะแนนนะครับ อันดับที่12คือชลบุรี FC นะครับฉลามชลนะครับ ทำ เมื่อนัดที่แล้วเนี่ยเสมอ กับพลังการ FC แบบน่าเขาเรียกว่าอะไรน่าเสียดายมากๆเลยครับ บนอุบเลยแฟนบอลครับ มี15คะแนนนะครับแข่ง15ชนะ3เสมอ6แพ้6นะครับ ตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่ง ตั้งแต่ชนะเชียงรายมา2-0นี่ก็แพ้รวดมา2นัดติดแล้ว แข่ง15ชนะ3เสมอ4แพ้8นะครับมี13แต้มนะครับ โอ้ถ้าเป็นสมัย2011นี่ไม่ได้นะครับแฟนบอลเกาะติดโอ้โหบนอุบเลยแหละนี่ก็ยังบ่นอุบอยู่ในใจนะครับ <coughs> อันดับที่14คือลำพูนวอริเออร์นะครับเสมอรวด5นัดนะครับไม่รู้ว่าอย่างไร ก็ แอดมินว่าวันที่25เนี่ยจะขึ้นไปเที่ยว เชียงใหม่นะจะแวะไปสนามเหย้า ลำพูนวอริเออร์นะครับถือว่าอยู่ที่นั่นมานานไปถ่ายรูปเช็คอินหน่อยหนึ่งนะครับมี11คะแนนนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ แข่ง15ชนะ1เสมอ8แพ้6นะครับตามด้วยพลังการ FC นะครับมี10คะแนนนะครับ แล้วก็นครราชสีมา FC มี7คะแนนนะครับนี่คือโซนตกชั้นนะครับนี่คือล่าสุดนะครับของฟุตบอลไทยลีกนะครับถ้าอย่างไรก็ติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับสไลด์ที่2เป็นโปรแกรมในวันที่24นะครับและสไลด์ที่3เป็น มีแค่สไลด์ที่2นะครับสไลด์ที่3แอดมินไม่เอามาเอาแค่สไลด์ที่2พอคือ นัดตกค้างคือนัดที่24นะครับสำหรับวันนี้ คือนัดที่15นะครับก็คือของสุโขทัย FC กับบุรีรัมย์แล้วก็ BG ปทุมพบกับพลังการนะครับ แล้วก็ติดตามผลไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ